เขาบอกว่า ถ้าเหนื่อยนัก ก็ให้หยุดพัก แต่ถ้าอยากมีรักให้มาหาเรา <laughs> คำคมวันนี้ ที่ยายนางว่าง่วนำมาฝากสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มื้อนี้ยายนางว่างัวมีอาหารการกินมาฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคน แต่ว่าแปลกไปจากมื้ออื่นๆก็คือมื้อนี้มีผลไม้รากไม้มาฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หมู่พวกทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ เริ่มจากขอแนะนำเริ่มผลไม้เริ่มจาก บักขามป้อมนะคะเพราะว่าทางภาคอีสานเนี่ยเพิ่นเอิ้นผลไม้สิมีคำว่าบักขึ้นก่อนเนาะค่ะบักขามป้อมนะคะบักขามป้อม ภาษากลางเพิ่นก็คือมะขามป้อมนั่นเองนะคะซึ่งมีรสเปรี้ยวฝาดแล้วก็มีวิตามินซีสูงสุดยอดนะบำรุงฟันบำรุงกระดูกนะคะ บักที่สองก็คือ บักแซวนะบักแซว นะบักแซวบ้านเฮาหรือภาษากลางเขาเรียกมะกอกน้ำนั่นเองนะคะอันนี้ก็มีรสฝาดรสเปรี้ยวเช่นกันนะ บักที่สามก็คือบักม่วง นะภาษากลางมันก็เอิ้นบักม่วงนั่นแหละนะบักม่วงนะ บักที่สี่บักสุดท้ายก็คือ บักซีดา หรือว่าฝรั่งนั่นเองนะภาษากลางเขาเรียกฝรั่งนะคะมา ลงมือกินกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะมื้อนี้กินรสเปรี้ยวนะเรียกน้ำลาย นะคะ ขออนุญาตกินลูกแรกบักแรกเลยเนาะบักขามป้อมนะคะบักขามป้อมก็มีพริกเกลือ นะจิ้มน้ำเนาะค่ะเนาะนะคะอ้าวบักขามป้อมรสชาติเป็นจังได ฟังเสียงกันแล้วก็โอ้โห สุดยอด บ่แม่นว่ายายนางเอามาโชว์เนี่ยสิให้กินเบิด ถาดเนี่ย ถ้ากินเบิดถาดเนี่ยยายนางก็ตายพอดีเนาะตาย <laughs> เอามากิน ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะ อมเปรี้ยวอมหวาน แต่ว่า บักขามป้อมทุกมื้อนี้ ลูกใหญ่มาก นะคะ อยู่บ้านเนี่ยไปเก็บนำป่านี่สิลูกน้อยๆอันนี้ พ่อแม่หรือบิดามารดามะขามป้อมหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เห็นตลาดลูกใหญ่กว่านี้โอ้โหเกือบส่ำกำปั้นนี่เนาะพี่น้องนะจักมาแต่ไสเขาปลูกหรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้แต่ว่า สมัยยายนางอยู่บ้านนอกนี่สิไปเก็บนำป่าเนาะมันสิลูกน้อยๆเนาะค่ะกินแล้วก็ มันสิมีความหวานในปากเฮาแล้วก็มากินน้ำนี่สิมีความหวานนะคะกลืนน้ำลงสิหวานนะคะแต่ว่านี่ก็หวานคือกันนะคะ วิตามินซีนี่สุดยอดเลยค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง แซ่บบ่ เอาอีกจักคำมึง ไปนำป่านำดงเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็ได้บักขามป้อมเนี่ยห่อพริกเกลือไป กับหมู่กับพวกก็กินกันเป็นเด็กน้อยโอ้ยกินหยังก็แซ่บเนาะ แต่ว่ามาอยู่กรุงเทพนี่ก็ หาซื้อกิน เยอะแยะเนาะ อ้าว อย่างที่สองกินหยังดี กินบักแซวดีกว่าเนาะบักแซว มะกอกน้ำ ลูกใหญ่คัก แต่อยู่บ้านเฮานี่บ่ลูกใหญ่ปานนี้แต่ก็เป็นนางต้นนางต้นก็ใหญ่ นะคะใหญ่ จิ้มพริกเกลือ บักแซวก็จะเป็นหน้าฝนจำได้ เดิน ย่ำน้ำไปขึ้นต้นบักแซว อยู่กลางน้ำ ยามน้ำท่วม น้ำท่วม หูตาสว่างเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว บักที่สามบักหยัง บักม่วงเนาะ บักม่วง บักม่วง รถขายกับข้าว <laughs> อ้าว บักม่วง กับข้าวมาแล้วครับ กับข้าว ผักสดมาแล้วครับ ผักสด บักม่วงบ่เปรี้ยวปานใดดอกพี่น้อง แซ่บ เอาตบท้ายโดยบักสุดท้ายก็คือ บักสีดา บักสีดา อันนี้อมเปรี้ยวอมหวาน ม่วงก็อมเปรี้ยวอมหวาน แต่ว่าก็แปลกสีนะ กล่อง มันเป็นสีเสาๆ ผลหมากรากไม้ก็บ่เขียวเนาะ เป็นออกเหลืองๆ อีกสักตอน สำหรับคลิปนี้คลิป ผลหมากรากไม้ บักทั้งหลายนะคะ ก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยายนางบ่สามารถจะกินเบิด ถาดนี้ได้หรอกนะมากินสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะ ก็ ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนที่ประสบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตเนาะค่ะเนาะต่อสู้กันต่อไปปัญหามีไว้ แก้ นะคะ จะแก้ได้มากได้น้อย นั่นอีกเรื่องหนึ่งหรือจะแก้ด้วยวิธีอะไรนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงโชคดีมีชัยทุกคนเนาะค่ะแล้วก็ขอฝากช่องแซ่บนัวครัวอีสานฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนำ ให้ยายนางวังงัวในเด้อกันค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆล่วงหน้าสวัสดีค่ะ